بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ เรื่องของความทุกข์ใจ เป็นสิ่งที่ ถือว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบทุกคนเลย ที่มาอยู่ในโลกดุนยานี่นะ ทุกคน ได้รับบททดสอบที่เรียกว่าความทุกข์ใจ นะครับด้วยกันทั้งสิ้นหรือความกังวลใจหรือความหวาดหวั่นอะไรต่างๆเหล่านี้ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านจิตใจ แม้กระทั่งบรรดารอซูล ศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้รับบททดสอบตรงนี้ แล้วก็ได้รับบททดสอบที่หนักกว่าพวกเราเยอะ ท่านนบีอิบรอฮีมได้รับความทดสอบในเรื่องของความทุกข์ใจอย่างไร นะในขณะที่ถูกใช้ให้เชือดลูกอัลลอฮ์ ถูกใช้ให้เอาภรรยาพระนางฮาญัต เอาออกจากปาเลสไตน์เนี่ยไปอยู่ที่นู่นกลางทะเลทราย บริเวณบ่อน้ำซัมซัมสมัยนู้นมีแต่ฟ้ากับทราย นั่นก็ได้รับบททดสอบทางด้านความทุกข์ทางด้านจิตใจนี่มากเหลือเกิน แม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นไซยิดุลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน ท่านเป็นผู้นำแห่งบรรดารอซูลผู้นำแห่งบรรดานบีทั้งหลาย ก็ได้รับบททดสอบในเรื่องของจิตใจความทุกข์ ความเสียใจ นะความวิตกกังวลสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับบททดสอบตรงนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ทุกคนบนโลกใบนี้ที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เราได้รับบททดสอบในเรื่องนี้ในขณะที่ชีวิตของเราอยู่ในโลกดุนยา เขาเรียกว่า ความทุกข์ใจเนี่ยเป็นบททดสอบของชีวิตผู้ศรัทธาทุกคน เวลาเราได้รับบททดสอบทางด้านจิตใจ ความวิตกกังวลความหวาดหวั่นความเสียใจความทุกข์ร้อนใจความเป็นห่วงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็ให้เราได้นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆว่าตรงนี้คือบททดสอบ เวลาถูกทดสอบแล้วเราต้องให้เกียรติกับบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดี๋ยวจะบอกให้พี่น้องได้รับทราบนะ ว่า เวลาเราโดนทดสอบจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยผู้ศรัทธาถูกเรียกร้องให้เป็นผู้ให้เกียรติกับบททดสอบของอัลลอฮ์ เราจะทำยังไงให้เกียรติกับบททดสอบทำยังไง นะแล้วก็เป็นผู้ที่ครองตนให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องเนี่ยในขณะที่ถูกทดสอบทำยังไงนะครับ ก่อนอื่น ให้พี่น้องได้รับทราบก่อนนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติ ในอัลกุรอานอยู่อายะห์ หนึ่งนะครับที่อยู่ในสุเราะห์อัลอารอฟ อายะห์ที่168อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติว่า วะบะลานาฮุมบิลฮะซะนาติวัสซัยยิอาติละอัลละฮุมยัรญิอูน และเราได้ทดสอบพวกเขา ทดสอบด้วยความดีและทดสอบเขาด้วยความไม่ดีด้วยความทุกข์ ด้วยสิ่งที่มันเลวร้าย ด้วยสิ่งที่มันทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจ ทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีล้วนเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น แต่ส่วนใหญ่นะพี่น้องไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้พอแล้วอัลลอฮ์ทดสอบในเรื่องดีๆแล้วก็ไม่มีใครเสียใจ แล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดจิตสำนึก จะเกิดจิตสำนึกนะเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เช่นอัลลอฮ์ทดสอบให้ร่ำรวยมหาศาลเลยมีใครเสียใจบ้างไหม มีใครรู้สึกลำบากใจบ้างไหม น้อยคนพี่น้อง พอเวลาอัลลอฮ์ทดสอบในเรื่องดีๆเนี่ยนะทุกคนชอบแล้วส่วนใหญ่ก็จะหลงลืม หันหลังให้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็ไม่ผ่านบททดสอบ พอเวลาอัลลอฮ์ทดสอบให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่างมากมายแล้วหันหลังให้ศาสนาของอัลลอฮ์ไม่สนใจบทบัญญัติของอัลลอฮ์ นั่นแปลว่าเราสอบไม่ผ่านบททดสอบที่เรียกว่าบิลฮัสนาต ถูกทดสอบในเรื่องของความดี พอเวลาโดนทดสอบในเรื่องของความไม่ดี เรื่องเจ็บป่วยเรื่องยากจนเรื่องอุบัติเหตุเรื่องภัยพิบัติเรื่องความวิตกกังวลเรื่องการสูญเสียแล้วก็จะต้องนำมาสู่ความทุกข์ใจเสียใจหรือเศร้าใจ ตรงเนี้ย พอเป็นบททดสอบตรงนี้แล้วนะครับ มนุษย์จำนวนมิใช่น้อยเลย ในหมู่ผู้ศรัทธาก็จะหูตาสว่างแล้วก็ ยอมจำนนถ่อมตนเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยการสวามิภักดิ์อย่างศิโรราบ ขอต่ออัลลอฮ์ยอมต่ออัลลอฮ์เสียใจ บางคนส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ส่วนใหญ่จำนวนมากนะก็เป็นแบบนี้ เวลาอัลลอฮ์ทดสอบในเรื่องของความทุกข์ยากแล้ว เราก็ถ่อมตนเข้าหาอัลลอฮ์ ไปถึงมอบตนเข้าหาอัลลอฮ์ยอมจำนนสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง บททดสอบ จะยังคงเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาวันนี้เราสโคปเรื่อง มาอยู่ในกรอบของเรื่องที่เรียกว่าความทุกข์ใจความเสียใจ ร่างกายยังปกติพี่น้อง ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีแขนขาขาด ไม่มีความบกพกช้ำอะไรต่างๆร่างกายยังดี ลูกๆยังดีภรรยายังดีแต่บางทีทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เราทำร่วมกับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน แล้วมันก็เกิดความทุกข์ใจ นะความทุกข์ใจตรงนี้พี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่เราจะต้อง ระมัดระวังตัวของเราให้ดี เพราะความทุกข์ใจเคยบอกกับพี่น้องไปแล้วว่ามันคือจุดอ่อนของมนุษย์ เป็นจุดอ่อนของบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ อัลลอฮ์ ไม่ต้องการเห็นบ่าวของพระองค์จมอยู่กับความทุกข์ใจจมอยู่กับความเศร้าใจ อาจจะอยู่วันสองวันเผชิญกับเรื่องที่ไม่ดีปั๊บก็ทุกข์ใจเศร้าใจร้อนใจ สักพักหนึ่ง หลักของผู้ศรัทธาก็คือมอบหมายตนต่ออัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไว้วางใจกับอัลลอฮ์ ยอมจำนนกับอัลลอฮ์หลักตรงนี้มันจะเยียวยารักษาความทุกข์ใจตรงนั้นได้เป็นอย่างดี เพราะผู้ศรัทธาทั้งหลายเกิดความเชื่อมั่นว่า ความทุกข์ใจความหวาดหวั่นความกังวล ความเสียใจตรงนั้นเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์เขาต้องพยายาม ที่จะครองตนให้อยู่ในความถูกต้อง ด้วยการมอบหมายตัวต่ออัลลอฮ์ ด้วยการหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ด้วยการแก้ไขไปในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่อัลลอฮ์มอบหมายตัวต่ออัลลอฮ์ บางทีการสูญเสีย มันก็ทำให้เราเสียใจอะไรอะไรมากมายเหลือเกินแต่เราจะไม่จมปลักอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเสียใจทุกข์ใจร้อนใจ ต้องรีบออก ถ้าไม่รีบออกพี่น้อง ผลเสียจะเกิดขึ้นกับเรามากมาย ถ้าไม่รีบออกนะจมปักอยู่กับความทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจแล้วนะที่สุดมันก็จะนำไปสู่สภาพที่ท้อแท้ใจ และสภาพที่สิ้นหวังซึ่งสภาพท้อแท้ใจสิ้นหวังไม่มีกำลังใจอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเป็นสภาวะการที่ชัยฏอนดึงเราไปสู่จุดนั้น พี่น้องเรามีอัลลอฮ์ไม่ใช่หรือ เราหมดหวังจากอัลลอฮ์ได้ยังไง คนที่สิ้นหวังไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์สิ้นหวังไปจาก การช่วยเหลือของอัลลอฮ์ สิ้นหวังไปจาก การได้รับ ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้กำลังดูถูกเหยียดหยามอัลลอฮ์ เราเนี่ยอยู่ในความเศร้า สิ้นหวังท้อแท้ใจ นึกบ้างหรือเปล่าพี่น้องว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ที่มีความสามารถ เป็นผู้ที่จะทำให้ความทุกข์โศกปัญหาต่างๆของชีวิตของเราเนี่ย หายไปจากจิตใจของเราโดยปลิดทิ้งเราเชื่อมั่นแบบนี้หรือเปล่าพี่น้อง ถ้าเชื่อมั่นแบบนี้แล้วทำไม เราจึงไม่มีกำลังใจ เราจึงท้อแท้ใจหรือเราจึงสิ้นหวังไปจาก ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ศรัทธาต้องไม่เป็นแบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นแล้วให้รู้เอาไว้นะชัยฏอนกำลังเล่นงานเราหนักจริงๆกลับมาสู่ความคิดใหม่หูตาสว่างใหม่ได้แล้วพี่น้องอัลลอฮฺสามารถ ที่จะทำให้เราพ้นไปจากสภาพความทุกข์โศกใจร้อนใจ แล้วเกิดอะไรขึ้นมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเกิดอะไรขึ้นปั๊บเราก็หวังในสิ่งที่เป็นความดีงามที่เราจะได้รับเบื้องหลังบททดสอบจำไว้นะพี่น้อง ในบททดสอบมีความดีอันมากมายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราค้นหาให้เจอ ผมถามพี่น้องคำถามหนึ่งนะ เวลาโดนทดสอบ เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบชีวิตของเรา เคยตั้งคำถามกับตัวเราเองบ้างไหมว่า อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราอยู่ในสภาพใด เอาก็บททดสอบนี่มาจากใครมาจากอัลลอฮ์ ป่วยเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ความยากจนเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์อกหักเสียใจวิตกกังวลอะไรก็ตามแต่ทั้งหมด ที่เป็นผลกระทบของความทุกข์ใจเนี่ยนะ เป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ก็ถามต่อนิดนึง ในเมื่อเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราอยู่ในสภาพใดในขณะที่บททดสอบเกิดขึ้นกับชีวิต ฮะพี่น้อง อัลลอฮ์ต้องการเห็นเรา เช่นสมมติง่ายๆเราเป็นครูบาอาจารย์ในโรงเรียน บอกกับนักเรียนว่า <coughs> อาทิตย์หน้านี้นะวันจันทร์ คาบที่สอง จะมีการเทสมีการสอบเก็บคะแนน20คะแนน ในบทเรียนนี้ในเรื่องที่เราเรียนกันมาเนี่ย เราให้ลูกศิษย์ลูกหา นะครับบอกกับลูกศิษย์ลูกหาว่าเราจะทดสอบ ถามว่าเราเองต้องการ จากบททดสอบตรงนี้ต้องการอะไร อ๋อต้องการเห็นลูกศิษย์ นะครับ ทบทวนตำรับตำรา นะครับท่องจำทบทวนทำความเข้าใจติวกันในเรื่องของตำรับตำราใช่ไหม เราต้องการเห็นอย่างนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเป้าหมายนะในการทดสอบผู้ศรัทธาพระองค์มีเป้าหมายเหมือนกัน ในการที่จะเห็นบ่าวของพระองค์นั้นอยู่ในสภาพเช่นใด ถามนิดหนึ่งเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดสอบเราแล้วในเรื่องใดก็ตามแต่ ถามว่าอัลลอฮ์ต้องการเห็นเรานั่งเศร้าซึม ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลย อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราท้อแท้ใจ สิ้นหวังหมดอะไรตายอยากไปจากทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราร้องไห้เสียใจไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งผอมแห้งกินอะไรไม่ได้ อัลลอฮ์ต้องการเห็นเรานอนเอามือก่ายหน้าผากอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเอาแต่นอนทุกข์ระทมแบบนั้นอัลลอฮ์ต้องการเห็นเราอยู่ในสภาพที่อยากจะตายไม่มีกระจิตกระใจที่จะอยู่ต่อไปอีกแล้วอยากจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปถามว่าอัลลอฮ์ต้องการเห็นเราเป็นแบบนี้เหรอ วัลลอฮิพี่น้อง ไม่ใช่ อัลลอฮ์ไม่ต้องการเห็นเราแบบนี้ครับพี่น้อง แต่ในเมื่อบททดสอบเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะเรื่องของความทุกข์ใจเนี่ยนะทุกนบีโดนบททดสอบตรงนี้ทั้งหมดแล้วแล้วในเมื่อบททดสอบเกิดขึ้นกับเราแล้วถามว่าอัลลอฮ์ต้องการเห็นเราแบบไหนวัลลอฮิพี่น้อง ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราวอนขอดุอา ต้องการเห็นเราขอความเมตตา จากพระองค์ต้องการเห็นเราวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์ อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราอดทน มุ่งมั่นทำแต่ในสิ่งที่ดีอัลลอฮ์ต้องการเห็นเราในขณะที่โดนบททดสอบตรวจสอบดูตัวเอง ว่าผิดพลาดอะไรตรงไหนอัลลอฮ์ต้องการเห็นเราสำนึกผิดขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราสุญูดในยามค่ำคืนละหมาดตะฮัจญุด อัลลอฮ์ต้องการเห็นเราแบบนี้อัลลอฮ์ต้องการเห็นเรามีหัวใจผูกพันแล้วก็ซิกรุลลอฮ์นึกถึงพระองค์ตลอดเวลาวอนขอต่อพระองค์ตลอดเวลาอัลลอฮ์ต้องการเห็นเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองในขณะที่บททดสอบมันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราล่ะ ทำตนอย่างไร ทำตน อยู่ในลักษณะที่อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องตรวจสอบในขณะที่บททดสอบเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์